หวัดดีเจ้า วันนี้เอาบรรยากาศก๋านลงหมู่บ้านของคณะกรรมการประกวดชุมชนปลอดขยะระดับประเทศเจ้า บ้านดงอินตาใต้ หมู่ 9 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ติด 1 ใน 5 เจ้า วันนี้ก็เลยเป๋นแหมวันนึ่งตี้เป๋นความภาคภูมิใจ๋ของตำบลบ้านเหล่า ตี้จะมานำเสนอสิ่งดีๆ หื้อคณะกรรมการได้หันนะเจ้า หลังจากตี้ฟังบรรยายแล้ว คณะกรรมการก็มากิ๋นข้าวตี้ร้านพอเพียง แล้วก็เฮาก็จะปาลงพื้นที่จุดต่างๆ แต่ร้านพอเพียงก็เป๋นแหมจุดนึ่งนะเจ้า เป๋นจุดแรกตี้คณะกรรมการดู เปิ้นก็จะดูในเรื่องของก๋านจัดก๋านขยะนะเจ้า ทั้งขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะรีไซเคิล อะหยังต่างๆ แล้วเฮาก็เริ่มปาไปจุดตี้สองเจ้า ก็คือบ้านสวนมีกินนะเจ้า บ้านตรงนี้นี่จะโชว์ในเรื่องของก๋านทำน้ำยาอเนกประสงค์ ก๋านทำน้ำยาซักผ้านะเจ้า ก๋านทำแชมพู ซึ่งเปิ้นก็จะโชว์ในเรื่องของก๋านทำเองกิ๋นเองนะเจ้า ยึดต๋ามเศรษฐกิจพอเพียง ก๋านลงพื้นที่ในครั้งนี้นะเจ้า เฮาใจ๊รถซาเล้งเป๋นพาหนะในก๋านปาคณะกรรมการดูจุดต่างๆ ซึ่งก็จะใจ๊อยู่ห้าหกคันเจ้า วันนี้ก็เลยเป๋นกลุ่มซาเล้งแว่นในพื้นที่ตำบลบ้านเหล่า แล้วก็ดูบรรยากาศเต๊อะเจ้า หลังฝนตกใหม่เจ้า เจอถนนวิบาก อันนี้ก็ถือโอกาสหื้อคนกรุงเทพฯเนาะ ได้สัมผัสกับบรรยากาศบ้านนอก บ้านนอกบ้านนา เจ้า อันนี้เป๋นจุดตี้สามเจ้า อันนี้คือสวนเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีก๋านซักถามในเรื่องของก๋านดำเนินงาน จุดตี้สี่นะเจ้า อันนี้คือเป๋นบ้านต้นแบบนะเจ้า อันนี้บ้านต้นแบบเรื่องของความสะอาด ความเป๋นระเบียบเรียบร้อย นี่สมกับเป๋นบ้านต้นแบบเจ้า เปิ้นมีก๋านดูแลบ้านสะอาดสะอ้าน มีก๋านคัดแยกขยะอย่างชัดเจนนะเจ้า จุดตี้ห้านะเจ้า อันนี้เป๋นบ้านต้นแบบในเรื่องของก๋านลดใจ๊พลังงาน พอคณะกรรมการมาเถิงก็สนใจ๋ในเรื่องของก๊วะข้าวเจ้า ก๊วะข้าว ซึ่งตางอาจ๋ารย์เปิ้นบ่เกยหันกำเตื้อ ก็เลยอธิบายหื้อเปิ้นฟังว่าก๊วะข้าวเนี่ยเอาใจ๊สำหรับอะหยังเจ้า อันนี้ก็เจ้าของบ้านโชว์สปิริตเต็มตี้เจ้า จุดตี้ 6 นะเจ้า นี่เป๋นบ้านสวนปลอดภัยนะเจ้า อันนี้คือเปิ้นจะมีก๋านปลูกผักปลอดสารพิษนะเจ้า เอาไว้กิ๋นแล้วก็เอาไว้ส่งขายหื้อกับโรงพยาบาลแม่ใจตวย นี่ก็เป๋นตั๋วอย่าง หลังจากนั้นมาจุดของเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นเงินนะเจ้า อันนี้ก็คือเป๋นจุดตี้ฮับซื้อใบไม้เพื่อมาทำปุ๋ยหมัก แล้วมาแหมจุดนึ่งนะเจ้า ก็คือบ้านป้ออุ๊ยนะเจ้า ป้ออุ๊ยอ้าย อันนึ่งนี่เป๋นปราชญ์ชาวบ้าน มีความฮู้ความสามารถในก๋านจักสานเจ้า ก๋านดูจุดต่างๆ เนี่ย เปิ้นก็จะถามในเรื่องของก๋านคัดแยกขยะเป๋นหลักเจ้า จุดตี้หันนี่ก็คือเป๋นจุดก๋านเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะเจ้า อันนี้ก็ป้อเปิ้นก็จะโชว์ในเรื่องของก๋านเลี้ยงไส้เดือน เพื่อจะเอาปุ๋ยไส้เดือนมาปลูกผักในบ้าน แล้วก็อาหารของไส้เดือนก็จะเป๋นเศษอาหาร แล้วก็ขี้งัวขี้ควาย และโชว์ในเรื่องของก๋านปลูกผักผสมผสานเจ้า ใจ๊ขวดพลาสติกมาหื้อเกิดประโยชน์ในก๋านปลูกผัก ก็เป๋นตี้น่าสนใจ๋ของคณะกรรมการเจ้า เจ้า ป้อไล มุมวงศ์นะเจ้า ซึ่งเป๋นเจ้าของฐานก๋านเลี้ยงไส้เดือนก็อธิบายก๋านทำสวนแบบผสมผสานหื้อคณะกรรมการฟังเจ้า อันนี้จากประสบการณ์จริง เจ้า หลังจากบ้านป้อไลแล้ว เฮาก็ปาคณะกรรมการนะเจ้า แว่นมาต๋ามมาหาฐานแหมนึ่งฐานนะเจ้า อันนี้ดูบรรยากาศนะเจ้า ฮ้อนก็ฮ้อน แต่พอมาดูฐานสวนลำไยนะเจ้า ลำไยปลอดสารแล้ว โอ้โห เย็นต๋าเลยเจ้า ดูบรรยากาศท้องฟ้ากับต้นไม้เขียวๆ อันนี้จะเป๋นของประธานสภานะเจ้า ตำบลบ้านเหล่า อันนี้จะโชว์ในเรื่องของก๋านทำน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพเพื่อใจ๊กับต้นลำไยนะเจ้า ต้นข้าว ซึ่งต้นลำไยของท่านประธานสภานี่ได้ฮับก๋านรับรองจากสำนักงานเกษตรนะเจ้า ว่าเป๋นลำไยปลอดสาร และตังหลังบ้านของประธานสภานะเจ้า ซึ่งก็เป๋นตี้ของประธานสภานั่นเนาะ เปิ้นก็ปลูก โอ้ ต้นกระท่อมนะเจ้า งามงามขนาดเลย อันนี้แหมจุดนึ่งเจ้า อันนี้เป๋นจุดอนุรักษ์ภูมิปัญญานะเจ้า นี่เป๋นของผู้ช่วยไพบูลย์ ผาเขียวเจ้า อันนี้เป๋นความชอบเฉพาะตั๋วนะเจ้า อันนี้เปิ้นก็เก็บของบ่าเก่าทุกอย่างนะเจ้า แทนตี้จะเป๋นขยะ แต่เปิ้นก็เก็บมาไว้เหมือนพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไว้หื้อลูกหื้อหลาน หื้อเยาวชนได้ศึกษา ได้มาเฮียนฮู้ แถมบ่ปอนะเจ้า บ้านผู้ช่วยก็ยังได้มีโอกาสได้กิ๋นแก้วมังกรสดๆ จากต้นนะเจ้า อันนี้แม่ผู้ช่วยเด็ดมาหื้อเลย เจ้า หลังจากนั้นก็ปาคณะกรรมการกลับมาตี้อาคารอเนกประสงค์นะเจ้า อันนี้ท่านนายกก็โชว์ในเรื่องของล้อเก็บขยะเจ้า อันนี้ก็เป๋นนวัตกรรมใหม่ของตำบลบ้านเหล่าเฮา แล้วก็หื้อมาดูในเรื่องของโรงครัวปลอดถุงพลาสติกเจ้า อันนี้ก็เป๋นตี้ชื่นชมของคณะกรรมการนะเจ้า เฮามีก๋านปรับเปลี่ยนลดก๋านใจ๊ถุงพลาสติกในโฮงครัวชุมชน จากแต่ก่อนตี้ใจ๊ถุงพลาสติกห่อภาชนะต่างๆ เฮาก็เปลี่ยน อันนี้ก็เป๋นแหมจุดนึ่งนะเจ้า คือจุดคัดแยกขยะของหมู่บ้านนะเจ้า โดยจิตอาสาเปิ้นมีก๋านเก็บขยะ เสร็จแล้วก็เอามาคัดแยกไว้ตี้นี่ แล้วก็คัดแยกแล้วก็ขายนะเจ้า เจ้า หลังจากครบ 13 แหล่งแล้วนะเจ้า คณะกรรมการก็ไปหื้อข้อสรุป หื้อข้อแนะนำตี้ในห้องประชุม จากนี้ทุกคนก็คงจะรอลุ้นนะเจ้า ขอกำลังแรงใจ๋จากทุกคน ลุ้นหื้อบ้านดงอินตาใต้หมู่ 9 ชนะเลิศระดับประเทศเจ้า